4ฮัลโหล test 1 2 3 4 สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผม ช่วงนี้เกมที่กำลังฮิตก็คือแบบเกม Coin Master ใช่ป่ะ ผมรู้ทุกคนจุดประสงค์ที่เข้ามาดูคลิปนี้คือต้องการ spin เยอะต้องการโกเยอะต้องการ coin เยอะอะไรเงี้ยต้องนะ วิธีนี้ผมขอเรียกว่าเป็นวิธีสายขาวขาวแล้วขาวอีกขาวจนซีดซีดแล้วซีดอีกนะฮะซีดจนไม่มีเลือดเดินเลยขาวแบบขาวโคตรๆขาวโคตรที่สุดของที่สุดของขาวเลยนะฮะ เพราะว่าวิธีนี้ไม่โดนแบนแน่นอนทางผมรับประกันเองนะ เพราะผมก็ใช้อยู่เหมือนกันเพราะวิธีนี้คือแบบโคตรเป็นวิธีของโคตรขาวโคตรขาวเลยทีเดียวนะ ก็ก่อนจะไปดูว่าเราจะทำยังไงได้มายังไงแล้ว spin หรือโกเราจะหามาจากไหนนะฮะก่อนจะไปดูยังไงผมฝากให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะฮะช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะหนึ่งคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่ง subscribe นะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ฝากกดให้กันด้วยนะฮะยังไงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะและสำหรับการหาความรู้มาในครั้งนี้ด้วยนะยังไงผมขอฝากให้ทุกคนกดไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่ง subscribe นะฮะมีดีบอกต่อมีไม่ดีไม่ต้องบอกก็ได้นะฮะถ้าคลิปนี้มีสาระมีดีพอยังไงฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝาก subscribe นะฮะกระดิ่งท่านไม่กดไม่เป็นไรแต่ถ้ากดไว้มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาเราอัพคลิปโอเคเราไปดูกันเลยนะฮะโปรแกรมนี้มันจะเป็นเหมือนโปรแกรมที่รวบรวมโค้ดว่า เวลานี้มีโค้ด coin 10 ล้าน เวลานี้มีให้ 25 spin นะอะไรเงี้ย 25 หมุนนะอะไรเงี้ย แล้วข้อดีของโปรแกรมนี้คือเราไม่จำเป็นต้องเข้าโปรแกรมบ่อยครับผม มันจะแจ้งเตือนนี้เลยเห็นไหม2 ทุ่มแจ้งเตือนเมื่อ2 ทุ่ม1 นาทีนะฮะ spin โบนัส25 spin นะฮะส่วนฝั่ง iOS นี่เนี่ยผมมีทั้งสองฝั่งนะ โปรแกรมนี้ท่านไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะหลอกลวงหรือเปล่า มันจะเป็นแบบของต่างชาติมันจะมาหลอกแฮกอะไรอย่างนี้ท่านไม่ต้องกลัว เพราะว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ถูกต้องนะฮะแล้วมีทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่ง Android แล้วก็ iOS ทางฝั่ง Android เป็นตามภาพนี้เลยครับที่ผมโชว์บนหน้าจอตอนนี้นะ ส่วนทางฝั่ง iOS เป็นตัวนี้ครับผม ซึ่งผมได้เข้าเว็บทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็แคปมาให้ดูนะ ใครที่ search หาก็ search หาได้เลยนะ ชื่อตามนี้นะนี่คือทางฝั่ง iOS นะ หน้าตาของโปรแกรมรูปแบบโปรแกรมมันจะเป็นอย่างนี้ ส่วนทางฝั่ง Android มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วผมก็แคปมา ผมแคปมาตอนดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันเลยไม่เห็นภาพเซิร์ฟเวอร์ไม่เสถียรรอสักครู่ครับ <coughs> รอสักครู่ กดเข้าไปใหม่ แล้วก็จะมีโฆษณาขึ้น อันนี้เราสักครู่ นี่ปิดโฆษณาไปได้เลย ปิดไปปุ๊บเด้งเข้าเกมครับ ง่ายๆเลยนะฮะ รอแป๊บนึง รอมันตรวจสอบโค้ดแป๊บนึงครับผม โค้ดกิจกรรมเนาะ <coughs> โค้ดกิจกรรม โอเค เห็นไหมครับ ได้แล้ว 25 spin กดเก็บไปได้เลย โอเค ผมได้ spin มาแล้ว ดูดิมาเพิ่มไหม เห็นไหมเพิ่มแล้วเป็น 35 เนาะ นี่ สิ่งที่ผมบอกว่าสายฟรีก็เล่นได้ spin เยอะโดยที่ไม่ต้องเติมนะ เพราะว่าเกมมันค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมตลอดเวลาผมสังเกตละ <coughs> หนึ่งกิจกรรมลูกโป่งตอนนี้มันไม่มีเนาะ กิจกรรมลูกโป่งที่จะขึ้นมาเรื่อยๆนะ กิจกรรมลูกโป่งแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษสำหรับการ์ดการ์ดก็คือตรงนี้นี่การ์ด นี่ฮะที่แบบ ใครมีเพื่อนผมเห็นในกลุ่มเยอะเลยเดี๋ยวนี้เขามีกลุ่มนะลองไปหาดูกันได้ใน Facebook เดี๋ยวนี้เขามีกลุ่มนะที่แบบว่า ใครมีการ์ดครบ ส่งมาให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเรามีการ์ดครบใช่ไหมอย่างตรงนี้อสูรกายผมยังขาดอยู่เนี่ยถ้าผม เก็บการ์ดครบขออภัยโอ้ยทำไมภาษาไทยเป็นอย่างนี้โอเคถ้าสมมติผมสะสมการ์ดครบนะฮะก็จะได้400สปินตามที่มันบอกได้เลยเห็นไหม ผมมาขึ้นให้ดูได้ไหมเนี่ยเห็นไหม400สปินตามที่มันบอกเลย นะ เนี่ยผมจะได้400สปินแล้วก็มาหมุนได้อีก อะไรอะ แลกการ์ดนี่กลุ่มแลกการ์ดเห็นไหมมีกลุ่มแลกการ์ดเห็นไหมครับสามารถกดเข้าไปร่วมได้นะก็แล้วแต่ท่านเลยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะได้สปินมาแน่นอนเยอะๆเลยนะคือกิจกรรมตรงนี้ครับผมมันจะมาตลอดนะแล้วมันจะมีระยะเวลาตอนนี้ผมเหลือเวลาอยู่ประมาณ41ชั่วโมง เนี่ย41ชั่วโมงวิธีรับกิจกรรมตรงนี้ก็ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ ได้รับตีบ้านก็จะมีโอกาสที่จะได้2โล่ทอง3โล่ทอง ได้3โล่ทองก็ต่อเมื่อบ้านเขามีโล่มากันนะครับส่วนการปล้นเนี่ยถ้าเราปล้นได้ perfect ก็จะได้5โล่ทอง ถ้าปล้นธรรมดาจะได้4โล่ทองนะฮะแล้วถ้าเราได้รับสัญลักษณ์เนี่ยสัญลักษณ์โล่ทอง3อันเนี่ยคืออยู่ตรงกลางนี่ใช่ไหมอยู่ตรงกลางเนี่ย3ลักษณ์3สัญลักษณ์อุ้ยขออภัย3ยัน3 <laughs> โอ้ยทำไมขออภัยมันผิดเพี้ยนอ่ะขอไม่พูดคำนี้แล้วกันได้3โล่ทองเราก็จะได้อยู่10โล่ทองนะฮะแล้วมันก็จะมาเพิ่มตรงนี้นะครับส่วนใครที่กำลังมาเจอตรงนี้มันก็จะง่ายๆหน่อยมันก็จะเริ่มต้นที่ประมาณหลัก50มั้งหลัก50ค่อยๆเพิ่มมาทีละนิดตอนนี้ผมผ่านมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ผมได้ประมาณ970ถ้าครบพันผมก็จะได้อยู่ประมาณ 1,800 สปินนะ 1,800 สปิน เนี่ยเล่นกิจกรรมก็จะได้แล้วถ้าปัดขึ้นมาอีกปัดลงมาอีกแล้วก็จะมีโบนัสทองนะซึ่งตลอด24ชั่วโมงมารับได้1รอบต่อ1วันนะครับผม และก็จะมีกิจกรรมอีกถ้าท่านมีเพื่อนเยอะเราก็มาตรงไหนนะของขวัญป่ะ น่าจะของขวัญพูดเองเออเองนี่แล้วก็มาตรงนี้เพื่อนส่งมาให้แล้วก็กด เก็บได้โหผมเก็บได้เท่าไหร่ในตอนนี้ผมไม่รู้นะแล้วก็กดเก็บแล้วก็ส่งทั้งหมดก็ได้เหรียญก็มีนะแล้วก็กดส่งให้เพื่อนไปได้เลยนะ วิธี add เพื่อนง่ายๆครับมาตรงที่เชิญเพื่อนก็ได้นะเชิญเพื่อนเราก็จะได้สปินเพิ่มด้วยนะโดยวิธีการเชิญจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเพื่อนกดลิงก์เราแล้วโหลดเกมเราแล้วเล่นเราแล้วจนผ่านวิธีสอนแล้วเราก็จะได้รับสปิน50สปินนะ ส่วนใครวิธี add เพื่อนให้เรามากดตรงเพื่อนนะแล้วก็กดเชิญเพื่อนมันจะได้ลิงก์เชิญเพื่อนอีกทีแล้วก็กดลิงก์เชิญเพื่อนมาอีกทีมันก็จะได้แล้วนะฮะโอเคครับผมก็คร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ชอบหรือไม่ชอบยังไง หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์กันได้บอกกันได้ แล้วถ้าใครที่บอกว่าทำแล้วมันได้ผลจริงๆ ยังไงคอมเมนต์เป็นเขาเรียกว่าคอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกันบอกว่าเอ้ยพี่มันได้นะ มันทำได้จริงผมได้แล้ว coin ได้แล้วโกอะไรเงี้ยมาบอกหน่อยเพราะว่าผมต้องการให้แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเครดิตแล้วกัน ผมไม่ได้ใช้ทุกท่านอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าผมอยากให้ทุกท่านเป็นเหมือนเครดิตผมแล้วกันว่าเอ้ยสิ่งที่ผมนำเสนอมันไม่ได้ fake นะ มันไม่ได้แต่งขึ้นเหมือนช่องอื่นนะอะไรเงี้ยที่แบบหลอกให้ไปกดโฆษณาหลอกให้ไปกดไวรัสอะไรเงี้ยอันนี้คือผมสอนแบบสายขาวขาวแบบซีดเลยนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยเนาะหรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆมาเจอข่าวสารที่ดีอย่างนี้นะ มารับชมกันรับฟังกันด้วยนะฮะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ขอให้สนุกกับเกมที่เล่นเนาะโอเคเรามาจอยกันแล้วมาเล่นด้วยกันได้นะโอเคกดลิงก์ข้างล่างเข้ามาจอยกันได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ